ทุกท่านเคยได้ยินคำว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขไหมครับ ในเส้นทางของนักฟุตบอลนั้นช่วงเวลาอายุ 20 ต้นๆถือว่าเป็นการเริ่มต้นในอาชีพของใครหลายๆคนครับ และนี่คือ 5 ผู้เล่นที่มีการบันทึกว่าทำประตูได้มากที่สุดในวัยเพียง 21 ปีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแส และวันนี้อยู่กับผมต้น VAR ครับ
สถิติการลงเล่นและยิงประตูในเนื้อหาต่อไปนี้จะเป็นการจัดอันดับตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพค้าแข้งจนถึงอายุ 21 ปีเท่านั้น
เรามาเริ่มที่อันดับ 5 กันเลยนะครับ เป็นทางด้านของไมเคิลโอเว่นครับ ลงไปทั้งสิ้น 156 เกมยิงไป 76 ประตูครับ ย้อนกลับไปในปี 1996 อดีตกองหน้าเจ้าของฉายาเบบี้โกครับ กลายเป็นปรากฏการณ์ของวงการฟุตบอลอังกฤษ เขาแจ้งเกิดขึ้นมากับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลด้วยวัยเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นครับ โดยได้รับโอกาสจากรอยอีแวนอดีตกุนซือของหงแดงให้ลงสนามครับสำหรับโอเว่นนั้นทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ และพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นกำลังสำคัญในแดนหน้าของลิเวอร์พูลครับ และกับทีมชาติอังกฤษในวัยเพียงแค่ 21 ปีครับ เจ้าตัวก็ระเบิดสกอร์ให้กับหงแดง และพลพรรคสิงโตคำรามไปถึง 76 ประตูครับ ต่อมาในปี 2004 นะครับ โอเว่นซึ่งเป็นเด็กลูกหม้อขนาดแท้ของลิเวอร์พูลก็ได้สร้างความเจ็บปวดให้กับสาวกเดอะคอปเป็นอย่างมากครับ หลังย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวเพียง 8 ล้านปอนด์เท่านั้นครับ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จมากนักกับราชันชุดขาว อย่างไรก็ตามครับโอเว่นก็ได้ย้ายกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งกับนิวคาสเซิลครับ แล้วก็สร้างความเดือดดาลให้กับแฟนๆลิเวอร์พูลเป็นหนที่ 2 หลังย้ายซบอลิตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่จะแขวนสตั๊ดกับสโต๊กซิตี้ในปี 2013 ครับอันดับ 4 เป็นเซอร์กิโอ อาเกโรครับ ลงไปทั้งสิ้น 213 เกมยิงไป 84 ประตู อาเกโรนั้นลงเล่นฟุตบอลอาชีพครั้งแรกด้วยวัยเพียง 15 ปีกับ 35 วันเท่านั้นครับ หลังจากประเดิมสนามให้กับอินดิเพเดนเต้ในลีกอาร์เจนตินาบ้านเกิดของตัวเองเมื่อปี 2003 ครับ หลังจากนั้นเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและกลายเป็น key man ของสโมสรได้อย่างรวดเร็วครับ ในปี 2006 อาเกโรก็ได้ข้ามฟากมาเขย่าวงการฟุตบอลยุโรปกับแอตเลติโกมาดริดและก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจครับ ด้วยการพาตาหมีคว้าถ้วยยูโรปาลีก 1 สมัย โดยตลอด 5 ปีกับสโมสรที่เจ้าตัวลงเล่นไปมากกว่า 230 เกมเลยทีเดียวครับ ต่อมาในปีซัมเมอร์ 2011 นั้นอาเกโรก็ได้ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมากอบโกยความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเขาคว้าแชมป์ PremierLeague ไปได้ถึง 5 สมัย และหลังหมดสัญญากับเรือใบสีฟ้า ก็ย้ายกลับมาเล่นในสเปนกับทีมอย่างบาร์เซโลนาครับในปี 2021 ครับ จากนั้นครับผมก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขาไม่สามารถเล่นฟุตบอลระดับสูงต่อไปได้ด้วยการมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจครับ นั่นจึงทำให้เขาต้องประกาศยุติเส้นทางอาชีพค้าแข้งของเขาไว้เพียงเท่านี้ครับ อันดับ 3 ครับ คิลิยัน เอ็มบัปเป้ลงไปทั้งสิ้น 199 เกม ยิงไป 116 ประตูครับ สุดยอดกองหน้าดาวรุ่งของวงการฟุตบอลยุคปัจจุบันครับ เอ็มบัปเป้นั้นเป็นเด็กปั้นของทีมเยาวชนโมนาโกก่อนที่จะก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จในปี 2015 ครับโดยดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เคยค้าแข้งกับโมนาโกนานถึง 3 ฤดูกาลก่อนที่จะย้ายไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยค่าตัวสูงถึง 145 ล้านยูโรครับ หลังจากที่เขาก้าวสู่ถิ่นปาร์คเดอแปงนะครับ เอ็มบัปเป้ก็สถาปนาตัวเองเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมทันที โดยคว้าแชมป์ลีกเอิงไปถึง 6 สมัย พ่วงด้วยรางวัลดาวซัลโว 6 ปีซ้อนครับ และจุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาคือการพาทีมชาติฝรั่งเศส คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้สำเร็จในปี 2018 ครับ โดยหลังหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ หัวหอกวัย 25 ปีรายนี้ก็ได้ย้ายไปไล่ล่าความสำเร็จกับเรอัลมาดริดซึ่งเป็นทีมในฝันของเขาตั้งแต่ยังเด็กนั่นเองครับ อันดับ 2 เนย์ม่าร์ลงไปทั้งสิ้น 227 เกม ยิงไป 140 ประตูครับ สถิตินักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลกยังเป็นของเนย์มาร์นะครับ และยังคงไม่มีใครทำลายมันลงได้ง่ายๆ โดยดาวยิงแซมบ้าแจ้งเกิดขึ้นมากับซานโตสครับ ก่อนที่จะย้ายมาเล่นในยุโรปกับบาร์เซโลนาเมื่อปี 2013 และสร้างชื่อด้วยการพาขุนพลพรรคเจ้าบุญทุ่ม คว้าแชมป์ลาลิก้า 3 สมัยซ้อน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย และแชมป์สโมสรโลกอีก 1 สมัยครับและในปี 2017 นั้นเนย์มาร์ก็ได้สร้างเลือดสุดเซอร์ไพรส์ให้กับวงการฟุตบอลเป็นอย่างมากครับ หลังย้ายออกจากถิ่นคัมป์นูไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยค่าตัวมหาศาลสูงถึง 222 ล้านยูโรครับ พร้อมกับเป็นกำลังสำคัญช่วยให้ทีมกวาดแชมป์ลีกเอิงไปได้ถึง 5 สมัยครับในซีซั่นที่ผ่านมานั้นเนย์มาร์วัย 32 ปี เริ่มหมดความท้าทายกับการเล่นฟุตบอลในยุโรปแล้วนะครับ หลังตอบตกลงย้ายไปรับทรัพย์กับอัลฮิลาลในศึกโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยตลอด 1 ปีที่ผ่านมานั้นเขาโดนปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่ตลอดนะครับทำให้ได้ลงช่วยทีมไปเพียง 5 นัดแล้วก็ยิงไป 1 ประตูเท่านั้นครับต่อไปเรามากันที่อันดับ 1 ครับ เจ้าของสถิติเป็นของโรนัลโด R9 ครับ เขาลงเล่นไปทั้งสิ้น 185 เกมยิงไป 167 ประตูครับ ตำนานกองหน้าเบอร์หนึ่งของโลกและหนึ่งในนักฟุตบอลที่ดีที่สุดตลอดกาลแน่นอนว่าไม่มีใครกล้าปฏิเสธความสุดยอดของล้นทองคำหลังจากแจ้งเกิดกับกรูเซโรครับในลีกบ้านเกิดของตัวเองพร้อมสร้างปรากฏการณ์อย่างกว้างขวางในแดนแซมบ้า ในปี 1994 นั้นโรนัลโดข้ามฟากมาเล่นในยุโรปกับ PSV ไอโฮเฟนและไปสร้างชื่อเสียงกับบาร์เซโลนา อินเตอร์มิลาน เรอัลมาดริดและเอซีมิลาน โดยเจ้าตัวประสบความสำเร็จนับไม่ถ้วนครับตลอดเส้นทางอาชีพการค้าแข้งฟุตบอลนะครับและต่อมาในปี 2009 อดีตหัวหอกบราซิลก็ได้ย้ายกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดกับโครินเธียนก่อนที่จะประกาศอำลาแขวนสตั๊ดในปี 2011 นั่นเองครับและนี่ก็เป็น 5 สุดยอดนักเตะในวัย 21 ปีที่ทำประตูได้มากที่สุดตลอดกาลครับ ก็ต้องติดตามนะครับว่าหลังจากนี้เองเนี่ยจะมีเด็กยุคใหม่ๆ ขึ้นมาและสามารถทำลายสถิติทั้ง 5 คนนี้ลงได้หรือเปล่าก็รอไปติดตามกันครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน 90 นาทีด้วยนะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกัน รอติดตามกันได้เลยครับ